สวัสดีครับร้านกอนะครับร้านยงรังสิตคลองหนึ่งครับตัวนี้เป็น Converse Star Player 76 นะครับตัวนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับสีน้ำตาลนะครับตัวนี้จะเป็นผ้าพิเศษนะครับ ตัวนี้เป็นพื้นแก้มนะก็พื้นแก้มจะเป็นพื้นสีน้ำตาลนะครับเป็นพื้นยางนะครับ ตัวนี้ผ้านะครับผ้าเป็นผ้าพิเศษนะครับน้ำตาลผสมขาวนะครับ สวยมากนะครับตัวนี้โลโก้ดำนะครับ ก็สนใจทักมาได้เลยนะครับ76นะครับตอนนี้ฮิตมากนะครับเพราะว่า มันทนนะครับแล้วก็สวยนะครับคล้ายๆคล้ายๆ70เลยนะครับ ราคาประเทศตามนี้เลยนะครับสนใจทัก Facebook มาได้เลยนะครับสำหรับคนใน YouTube นะ ก็มี Shopee ก็มีนะครับตัวนี้มีนวมด้วยนะครับสวยนะครับขายได้ทุกสีเลยนะครับก็โปรโมชั่นนะครับ ที่ Shopee นะครับ ร้านมี2ชื่อนะครับกร Converse และกรรังสิตนะครับ ตามนี้เลยนะครับก็สนใจทักมานะครับมีโปรโมชั่นให้นะครับ 10-20% นะครับร้านกรนะครับสวัสดีครับ